ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชานาฏศิลป์ไทย by ครูนิหน่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติรำวงมาตรฐาน เรามาชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรำวงมาตรฐานกันนะคะ รำวงมาตรฐานที่นักเรียนเคยเห็นนั้น นักเรียนรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วรำวงมาตรฐานมีที่มาอย่างไรคะ จริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นรำวงมาตรฐานที่มีความสวยงามมีแบบแผนในแบบปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราค่ะได้มีการละเล่นชนิดหนึ่งที่เรียกว่ารำโทนมาก่อน หรือพูดง่ายๆก็คือรำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากรำโทนนั่นเองค่ะ เมื่อคุณครูพูดถึงรำโทนเด็กๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วรำโทนคืออะไร รำโทนก็เป็นการละเล่นที่ชาวบ้านนิยมเล่นกันค่ะ มีลักษณะที่ร้องรำประกอบจังหวะอย่างง่ายๆ โดยมีเครื่องดนตรีให้จังหวะ คือโทน ฉิ่ง และกรับ ในปีพ.ศ. 2487 ในยุคของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการนำการละเล่นรำโทนมาปรับปรุงให้มีแบบแผน โดยการแต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงขึ้นใหม่ทั้งหมด 10 เพลง ซึ่งบทร้องนั้นได้รับการแต่งโดยบุคลากรจากกรมศิลปากรและท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม และทำนองเพลงได้รับการแต่งจากกรมประชาสัมพันธ์และกรมศิลปากรอีกด้วยค่ะ ส่วนท่ารำวงมาตรฐานนั้นได้มีการประดิษฐ์ขึ้นทั้งหมดด้วยกัน 14 ท่าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในแต่ละเพลงนั้นก็จะมีท่ารำประจำแต่ละเพลง บางเพลงก็มี 1 ท่า บางเพลงก็มี 2-3 ท่าก็มีค่ะ โดยท่ารำได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยคณาจารย์ด้านนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร หลังจากนั้นได้มีการบันทึกไว้เป็นแบบแผนทั้งเนื้อร้อง ทำนอง ท่ารำ รวมถึงการแต่งกาย และต่อมาจึงเรียกชื่อใหม่ว่ารำวงมาตรฐาน เอาละค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับประวัติรำวงมาตรฐานแล้ว นักเรียนลองมาทำแบบทดสอบด้วยตัวเองดูไหมคะ ว่าเราสามารถจดจำเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติรำวงมาตรฐานได้มากน้อยเท่าไหร่ โดยคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนมาลองทำกันดูนะคะ
นักเรียนก็ได้ทราบประวัติรำวงมาตรฐานกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้รับความรู้กันเต็มที่เลยนะคะ ห้องเรียนของคุณครูวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเด็กๆ